สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขณะนี้เป็นกระบวนการการส่งรถนะครับแต่ว่าวันนี้ทำไมถึงเราต้องคุมรถเพราะว่าด้านนอกครับวันนี้ฝนตกนะฮะเราเลยจำเป็นจะต้องเอาถุงพลาสติกตัวนี้เป็นถุงพลาสติกใหม่นะเพิ่งเปิดใช้ครั้งแรกเลยแล้วก็มาคุมก่อนที่จะถึงศูนย์บริการเพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ส่งรถนะครับเพราะว่า ส่งมาทำการเคลือบแก้วนะครับเป็นรถ Mazda MX-5 roadster ครับเคลือบทั้ง ตัวรถและหลังคาผ้าใบเพราะฉะนั้นเราเลยปกป้องให้ได้เยอะที่สุดนะครับก่อนถึงมือเจ้าของก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่ใส่ใจนะให้ลูกค้าแล้วกันก็ถึง ปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่เปียกแน่ๆครับถึงแม้ว่าตอนนี้ฝนจะหยุดตกแล้วก็ตามแต่ว่าเรายังคงไม่ไว้วางใจนะฮะว่าจะตกหรือเปล่าเพราะนั้นเราเลยคุมให้ก่อนเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของ รถคันนี้มากๆครับคันนี้ครับกับรถ Mazda MX-5 roadster คันนี้ครับส่งถึงมือท่านเจ้าของสวยงามอย่างแน่นอนนะครับอันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยขอขอบคุณครับสวัสดีครับ